เมื่อวานนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับท่านนายกเองท่านมีการไปหารือกับภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นสภาหอการค้าไทย สภาหอการค้าไทยจีน สภาอุตสาหกรรมไทย และก็สมาคมธนาคารไทย ก็เห็นด้วยเนอะเรื่องของการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ให้กับกลุ่มเปราะบางเนี่ยนะซึ่งท่านนายกบอกว่าวันนี้ยังไม่ขอลงรายละเอียดเรื่องนี้ แต่ว่าภาคเอกชนเองเนี่ยก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับรัฐบาล แล้วก็เนื่องจากตอนนี้เนี่ยท่านเองท่านนายกนะบอกว่ายังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้แบบเต็มที่ ก็เลยถือว่าเป็นการไปรับฟังความคิดเห็นกันก่อน
ค่ะ
และกันนะครับรวมถึงปัญหาติดขัดว่าสงสัยอะไรไหมเกี่ยวกับดิจิทัลวอลเล็ตต่างๆ และท่านนายกบอกว่าเดี๋ยวจะรอพูดทีเดียวชัดเจนทีเดียวในวันที่จะมีการแถลงนโยบายต่อสภานะครับเพราะว่าตอนนี้มีกระแสข่าวเยอะมากว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะได้กันก็คือ 10,000 บาทสำหรับคนที่มีเงื่อนไขตามเกณฑ์ก็คือรายได้ไม่เกินจำนวนเท่าไหร่ถูกไหม
70,000เงินฝากไม่ถึง 500,000 ค่ะ
70,000 เงินฝากมาถึง อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งพอไปไปมาๆมีข่าวว่าไม่และเดี๋ยวเขาจะแจกเฉพาะกลุ่มเปราะบางแล้วก็จะ
อืม แล้วให้เป็นเงินสด
ให้เป็นเงินสดเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเอาอะไรแบบนี้
ค่ะ
ซึ่งเงื่อนไขแบบนี้เนี่ยท่านนายกบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะขอรอแบบชัดเจนเลยเนี่ยในวันแถลงนโยบายต่อสภานะครับทีนี้นักข่าวก็ถามเหมือนกันว่าแล้วอย่างกรณีที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็ไปประกาศแสดงวิสัยทัศน์แล้วก็พูดถึงเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตนักข่าวถามเลยนะว่าให้ความชัดเจนมากกว่ารัฐบาลอีกนะ
โอ้โหค่ะ
ทำยังไงท่านนายกบอกว่าก็เป็นเพราะว่าก็ได้พูดคุยแล้วก็มีการปรึกษากันอยู่แล้วในหลากหลายรูปแบบยอมรับว่าการคิดนโยบายต่างๆเนี่ยก็มีการขอคำปรึกษาและยอมรับเลยเนื่องจากว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นผู้มีประสบการณ์โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็วิสัยทัศน์ของคุณทักษิณอดีตนายกเนี่ยเป็นประโยชน์กับประเทศชาติไม่ใช่การครอบงำเพราะว่าตนเองก็คือท่านนายกนะท่านนายกบอกว่าตัวท่านเองเนี่ยก็มีความคิดเป็นของตัวเองเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะท่านนายกอุ๊งอิ๊งนะ
ท่านนายกอุ๊งอิ๊งนะมีความชัดเจนเหมือนกันแล้วก็เป็นคนที่มีความชัดเจนเหมือนกันนะครับขณะเดียวกันทางด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยท่านรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เองก็บอกว่าความคืบหน้าของเติมเงิน
ค่ะ
10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยเดี๋ยวก่อนวันที่30กันยายนนี้มั่นใจว่าเดี๋ยวจะมีความชัดเจนแน่นอนเงิน 150,000 ล้านบาทจะถึงมือพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนโดยจะเริ่มที่กลุ่มเปราะบางก่อนที่มีประมาณ20 กว่าล้านคน
ค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวถึงแม้ว่าจะมีหลายฝ่ายเนี่ยยังคัดค้านว่าตกลงคุณจะเอาแค่กลุ่มนี้ไหมหรือจะเอากลุ่มอื่นหรือจะเอายังไงก็แล้วแต่นะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยคาดว่าจะได้เงินคนละ 10,000 บาทตามเดิมซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีการเพิ่มเม็ดเงินให้กับตลาดแล้วก็ถือว่ายืนยันว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนคนไทยแน่นอนทำให้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่กำลังนิ่งอยู่ในตอนนี้สามารถขยับขึ้นได้นั่นเองครับ